ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ ซังหนิงสวมชุดแดง เดินทางไปยังสถานที่รกร้าง เพื่อตัดขาดจากเจียงโยอัน ชายที่เธอทนอยู่ด้วยมานานกว่าร้อยวัน เมื่อเผชิญหน้ากัน เจียงโยอันเย้ยหยัน และเตือนเรื่องการลงโทษคนคิดหนี แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจ คือซังหนิงเปิดเผยว่า เธอได้ทำแท้งลูกของเขาแล้ว เธอโยนใบรับรองแพทย์ใส่หน้าเขา พร้อมทั้งประกาศว่าเธอรู้สึกขยะแขยงเขา และในใจมีเพียงพี่ชิงเฉิงเท่านั้น ความโกรธทำให้เจียงโยอันคลั่ง เขาบีบคอเธอ ซังหนิงเปิดเผยว่าได้ติดตั้งระเบิดไว้ทั่วโกดัง แต่เจียงโยอันกลับแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนคุมรีโมทระเบิด เขาแสะยิ้มแล้วกดระเบิดทันที ทั้งคู่ถูกกลืนหายไปในแสงสว่างของการระเบิด ซังหนิงตื่นขึ้นมาในสถานที่สีขาว พบว่าตนเองได้รับระบบเกิดใหม่อย่างไม่สิ้นสุดที่ต้องการให้เธอไถ่บาป จากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมาบนโซฟาในอ้อมแขนของเจียงโยอันอีกครั้ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ในชาติที่แล้ว เจียงโยอันถามเธอว่าเข้าใกล้เขา เพราะเจียงชิงเฉิงใช่หรือไม่ และระบายความเจ็บปวดที่ถูกเธอเหยียบย่ำหัวใจ ซังหนิงสังเกตเห็นตัวเลข เก้าสิบแปด เหนือศีรษะของเขา และได้ยินเสียงระบบบอกว่าหนทางรอดอยู่ในการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเธอสัมผัสเขาตัวเลขนั้นลดลงเหลือ เก้าสิบเจ็ด เจียงโยอันเริ่มคลุ้มคลั่ง เขาทราบว่าเธอร่วมมือกับผู้ช่วยฟางเพื่อฆ่าเขาและยึดบริษัท เขาเปิดเผยอย่างเลือดเย็นว่าได้จับผู้ช่วยฟางขังไว้กับสวงเย่หมาป่าที่อดอาหารมาสองวัน ซังหนิงตกใจและประณามว่าเขาเป็นบ้า แต่เจียงโยอานประกาศอย่างเกรี้ยวกราด ว่าถ้าการฆ่าคนรอบข้างจะทำให้เธอมองแค่เขาคนเดียวได้ เขาก็จะทำ เขาผลักเธอลงพื้นและยืนค้ำหัวเธอ ด้วยความผิดหวังที่ไม่ได้หัวใจของเธอมาครอบครอง เขาจึงตัดสินใจใช้กำลังบังคับร่างกายของเธอให้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อซาหนิง ซึ่งเป็นชื่อใหม่ของซังหนิง พยายามปลอบเจียงโยอันที่กำลังคลุ้มคลั่ง ถือตัวจุดชนวนระเบิด และประกาศว่าจะอยู่กับเธอตลอดไป เธอตระหนักว่าตัวเลขเหนือศีรษะของเขาคือค่าความโกรธที่หากถึงร้อยทั้งคู่จะตาย เมื่อตัวเลขพุ่งถึง เก้าสิบเก้า และเขากำลังบังคับให้เธอกินยาพิษ ซาหนิงตัดสินใจโกหกว่าเธอตั้งท้องลูกของเขามาสามเดือนแล้ว คำพูดนี้ทำให้ตัวเลขลดลงทันทีเหลือ เก้าสิบสอง เจียงโยอานเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและดีใจอย่างมาก ซึ่งทำให้ซาหนิงเข้าใจว่าลูกคือโอกาสรอดเดียวของเธอ แต่เมื่ออยู่ในรถ เจียงโยอานกลับหยิบใบผลตรวจแพทย์ที่ยืนยันการแท้งบุตรขึ้นมา เขาโกรธแค้นและเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ถูกหักหลัง และทำลายความเป็นมนุษย์สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ ตัวเลขพุ่งขึ้นเป็น เก้าสิบแปด ด้วยความสิ้นหวัง เขาไล่คนขับลงและขับรถด้วยตัวเอง ประกาศว่าพวกเขาจะไปอยู่กับลูกด้วยกันหลังความตาย เขาเหยียบคันเร่งมิดและตั้งใจให้รถพุ่งชนเพื่อฆ่าตัวตายพร้อมเธอ ตัวเลขพุ่งถึง เก้าสิบเก้า และรถก็ชนอย่างรุนแรง ซาหนิงตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนเตียงในโรงแรม และพบว่าเวลาเกิดใหม่ของเธอถูกเลื่อนให้เร็วขึ้น เธอตั้งใจจะไม่ทำความผิดพลาดซ้ำรอยเดิม แต่ขณะที่กำลังคิดถึงแผนการหลบซ่อน โทรศัพท์ของเธอกลับเปิดเครื่องเอง โดยที่เธอไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เจียงโยอันสามารถตามรอยเธอได้อีกครั้ง
ซังหนิงซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมซอมซ่อ แต่การเปิดใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าเพียงชั่วครู่ ก็ทำให้เจียงโยอัน ซึ่งกำลังคลุ้มคลั่งกับการตามหาตัวเธออยู่ตามรอยได้ทันที เขาบุกเข้าห้องอย่างรวดเร็ว ขณะที่เธอพยายามจะทำลายใบรับรองการทำแท้ง เมื่อเจอเธอ เจียงโยอันเข้าสวมกอดอย่างรุนแรง ด้วยความผูกพันที่บิดเบี้ยว ตัวเลข แปดสิบห้า ปรากฏเหนือศีรษะของเขา ทำให้ซังหนิงรู้ว่าการอยู่รอดของเธอขึ้นอยู่กับการลดตัวเลขนี้ เมื่อกลับไปถึงคฤหาสน์ซังหนิงพยายามเชื่อฟังคำสั่งของเขาเพื่อเอาตัวรอด แม้กระทั่งยอมเปลือยกายตามคำสั่งของเขา แต่เจียงโยอันไม่ได้ลดความรุนแรงลง เขาใส่กุญแจมือล่ามเธอไว้กับหัวเตียง เป็นการลงโทษที่หนีไป เธอต้องถูกลงโทษให้อยู่บนเตียงครึ่งเดือน และเน้นย้ำเรื่องลูก ซึ่งทำให้ซังหนิงต้องปกปิดเรื่องการทำแท้งไว้ต่อไป ความคลั่งของเขาถึงขีดสุด เมื่อเขาพบข้อความในโทรศัพท์ของซังหนิง ที่นัดกับพี่ชิงเฉิงเพื่อวางแผนกำจัดเขา เจียงโยอันปฏิเสธอย่างเกรี้ยวกราดว่าตนไม่มีครอบครัวหรือพี่ชาย และเสนอแผนการอันโหดร้ายว่าจะจับชิงเฉิงมาเลี้ยงซวงเย่ หมาป่า เพื่อเป็นการแก้แค้นทำให้ซังหนิงตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างที่สุด ขณะที่ซังหนิงถูกล่ามโซ่ไว้กับเตียง เจียงโยอันใช้โทรศัพท์ของเธอปลอมตัวเป็นเจียงชิงเฉิง พิมพ์ข้อความให้เขามาพบที่นั่น ก่อนจะทำลายโทรศัพท์ด้วยความโกรธแค้น และพุ่งเข้าบีบคอซังหนิงอย่างบ้าคลั่ง เขายืนยันว่าจะฆ่าชิงเฉิงให้ได้ซังหนิงยังคงถูกล่ามโซ่ และพยายามดิ้นรนจนข้อมือมีเลือดออก เธอเหลือบเห็นโทรศัพท์ที่แตกละเอียด แต่หยิบไม่ถึง ขณะที่เธอกำลังคิดว่าจะต้องเอาโทรศัพท์มาให้ได้ สาวใช้ก็เข้ามาพร้อมอาหารเช้า ซังหนิงพยายามขอให้ปลดกุญแจมือเพื่อไปเข้าห้องน้ำ แต่สาวใช้ปฏิเสธตามคำสั่งของเจียงโยอัน และบอกให้เธอทำธุระบนเตียงได้เลย คำพูดนี้ทำให้ซังหนิงรู้สึกถูกเหยียดหยามอย่างหนัก เธอปฏิเสธที่จะกินอาหารเช้า สาวใช้จึงอ้อนวอน โดยอ้างถึงลงโทษจากเจียงโยอันและลูกในท้อง การกล่าวถึงลูกทำให้ซางหนิงเกิดแผน เธอแสร้งทำเป็นปวดท้องอย่างรุนแรงทำให้สาวใช้ตกใจและรีบวิ่งออกไปตามพ่อบ้าน เมื่อปลอดคนซางหนิงจึงเริ่มคิดถึงวิธีที่จะปลดปล่อยตัวเองต่อไป เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ห้องพักในโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุการณ์ปวดท้องปลอม ซานหนิงพยายามปลอบเจียงโยอันที่กำลังเสียใจกับการแท้งลูก เธอรับผิดชอบและบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เจียงโยอันกลับเปลี่ยนเป็นเย็นชา และสั่งลูกน้องให้จัดการกับหมอที่รักษา ก่อนที่หมอจะสารภาพว่าซานหนิงเป็นคนสั่งทำแท้งเมื่อครึ่งเดือนก่อน และใช้แหวนของเจียงโยอันเป็นสินบน เจียงโยอันโกรธแค้นและเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ถูกหักหลังและฆ่าลูกของเขาเอง เธอท้าทายกลับไปว่า แล้วจะทำไมล่ะ คุณจะฆ่าฉันหรอ เขาเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการเพื่อช่วยเจียงชิงเฉิน และประกาศจะจับชิงเฉินมาทรมานก่อน จากนั้นก็จะจัดการกับเธอ ทำให้ซานหนิงตกใจจนปีนขึ้นไปยืนบนขอบหน้าต่าง เพื่อขู่จะกระโดด ภาพตัดมาที่ซานหนิงลืมตาตื่นบนเตียงผ่าตัด เธอตระหนักว่าได้ย้อนเวลากลับมาในช่วงก่อนการทำแท้ง เธอดีใจมากที่สามารถช่วยลูกไว้ได้ และรีบลุกหนีออกจากห้องผ่าตัด เมื่อเธอวิ่งออกมา เธอพบกับพี่สาวและเจียงชิงเฉิน เจียงชิงเฉินตำหนิเธอที่ทำตัวเหลวไหล และยืนยันให้เธอรีบไปทำแท้ง เพราะไม่ต้องการให้เธอคลอดลูกของเจียงโยอัน แต่ซานหนิงตระหนักว่าเธอเป็นเพียงหมากของเขา เธอประกาศอย่างเยือกเย็นว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ทำอะไรเพื่อคุณอีกแล้ว เจียงชิงเฉินโกรธจัดและบีบคอเธอ ย้ำเตือนว่าเจียงโยอันคือคนที่ฆ่าพ่อของเธอ ซานหนิงรับฟังคำเตือนของพี่สาวที่เสนอจะช่วยเธอหนี แต่เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าไม่หนีอีกต่อไป เพราะไม่ว่าจะหนีอย่างไรก็ไม่พ้นกรงเล็บของเจียงโยอัน ทางรอดเดียวคือต้องดึงเจียงโยอันกลับมาจากทางที่ผิด เธอประกาศว่าจะกลับไปอยู่ข้างกายเจียงโยอัน และยืนยันว่าเด็กในท้องคือลูกของเธอ ไม่ใช่ลูกนอกคอกตามที่เจียงชิงเฉินดูถูก ขออภัยค่ะ ข้อมูลที่คุณส่งมาในส่วนที่ สี่ และ ห้า มีเนื้อหาที่ซ้ำซ้อนและข้อมูลขาดหายไปในช่วงท้าย ข้อความที่ซังหนิงส่งถึง เพื่อให้เนื้อเรื่องกระชับและสมบูรณ์ที่สุด ฉันจะนำข้อมูลส่วนที่ซ้ำซ้อนออก และเน้นใจความสำคัญของเหตุการณ์นี้อีกครั้ง เจียงโยอัน เปลือยท่อนบน พบข้อความที่ซังหนิงส่งถึงเจียงชิงเฉิน เพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ โดยอ้างว่าจะไปหาชิงเฉินเอง เพื่อไม่ให้เจียงโยอันสงสัย ความโกรธแค้นทำให้เขาทุบโทรศัพท์ทิ้ง แล้วบีบคอซังหนิงด้วยความอาฆาต และประกาศจะฆ่าชิงเฉินให้ได้
ซานหนิงถูกล่ามโซ่กับเตียง จนข้อมือเป็นแผล และคิดหาทางเอาโทรศัพท์ที่ถูกทำลายมาให้ได้ เมื่อสาวใช้นำอาหารเช้ามาให้ ซังหนิงขอไปห้องน้ำ แต่ถูกปฏิเสธอย่างเหยียดหยาม และสั่งให้ทำธุระบนเตียง ทำให้เธอโกรธและรู้สึกอัปยศ เธอปฏิเสธอาหารเช้า เมื่อสาวใช้อ้อนวอนโดยอ้างถึงลูกในท้อง ซานหนิงจึงวางแผน แกล้งปวดท้องอย่างรุนแรง ทำให้สาวใช้รีบวิ่งออกไปตามคน เมื่อพ่อบ้านโจเข้ามาดู เธอแสดงบอกว่ามีเลือดออก ทำเข้าพ่อบ้านรีบรายงานเจียงโยอัน ซานหนิงถูกพาตัวไปโรงพยาบาล ในระหว่างเดินทาง เธอแอบหยิบโทรศัพท์สำรองออกมา เพื่อจะส่งข้อความ
เจียงโยอันกำลังกรีดผิวของซาหนิง ใกล้รอยสักรูปดอกทานตะวัน เพื่อสร้างรอยเป็นเจ้าของ และให้คนอื่นรู้ว่า เธอเป็นของเขาคนเดียว เขาเปรียบเทียบเธอกับเหยี่ยวที่ต้องถูกเย็บตาเพื่อฝึกฝนและพึ่งพาผู้ฝึกสอนเท่านั้น โดยขู่ว่าจะใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อทำให้เธอพึ่งพาเขาและไม่แยกจากกันอีก ซาหนิงโกรธจัดและปฏิเสธ เพราะเธอเป็นคนไม่ใช่สัตว์ เมื่อเธอต่อต้าน เขาก็โกรธและบีบคอเธอด้วยความเจ็บปวดที่ถูกหลอกลวง เธอท้าทายกลับไป และเขาก็เชื่อว่าการกระทำทั้งหมดเป็นเพราะเจียงชิงเฉินเพื่อแก้แค้นเรื่องลูกที่ตาย เขาประกาศจะจับชิงเฉินมากินทีละคำ และคนต่อไปคือเธอ ซาหนิงตกใจและคว้ามีดจ่อคอตัวเองเพื่อขู่ให้เขาถอยไป เธอร้องไห้ถามว่าทำไมพวกเขาถึงใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้ เขาตอบด้วยความสิ้นหวังว่า เพราะมีแต่การบงการเท่านั้นที่จะทำให้เธอเป็นของฉันคนเดียวได้ เธอขู่ว่าจะตายไปพร้อมกันและบังคับให้เขาสาบาน เจียงโยอันจำใจต้องสาบานด้วยชีวิตว่าจะไม่ผิดคำพูด เมื่อได้ยินคำสาบาน เธอก็หมดสติไปในอ้อมแขนของเขา แปด เรื่องราวเผยให้เห็นปมในใจของเจียงโยอัน ผ่านภาพความทรงจำที่เขาถูกเจียงชิงเฉินและคนอื่นเยาะเย้ยว่าเป็นคนบ้า และควรถูกไล่ออกจากบริษัท ความบ้าคลั่งของโยอันปะทุขึ้นในรถ เขากล่าวหาซานหนิงว่าโกหกอีกครั้ง และเลือกที่จะฆ่าเธอด้วยการบีบคอเพื่อหยุดคำโกหกทั้งหมด ซานหนิงสิ้นใจในรถ ขณะที่โยอันกอดร่างเธอไว้แน่น ร้องไห้และเสียสติ พร้อมกับที่ตัวเลขบนศีรษะพุ่งแต่ร้อย ซาหนิงฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล และพบกับพ่อบ้านโจ ที่แจ้งข่าวว่าเจียงโยอันได้ฆ่าตัวตายแล้ว โจพูดอย่างเศร้าใจว่าทั้งสองคนทรมานมานานพอแล้ว
เจียงชิงเฉินเข้ามาแสดงความยินดี และเย้ยหยันซาหนิงที่ทำให้ปีศาจร้ายยอมจบชีวิตตัวเอง ก่อนจะเสนอให้เธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศ เหตุการณ์ตัดกลับมาที่โรงพยาบาล ซาหนิงได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่เธอกำลังจะทำแท้ง เธอตระหนักว่าการโกหกเรื่องลูกคือทางรอดเดียว จึงคุกเข่าอ้อนวอนแพทย์ให้โกหกเจียงโยอันว่าเธอเพิ่งแท้ง ไม่ใช่ทำแท้งไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยใช้แหวนวงพิเศษเป็นสินบน แพทย์ยอมทำตาม และเมื่อโยอันเข้ามาถามถึงลูก หมอก็แจ้งข่าวการสูญเสียลูกทำให้โยอันโกรธแค้นอย่างบ้าคลั่ง ซาหนิงพยายามใช้ความรักและความอ่อนโยนเพื่อลดค่าความโกรธของโยอัน เหลือ เจ็ดสิบ แต่เมื่อเจียงชิงเฉินปรากฏตัวในร้านอาหารอีกครั้ง และเปิดเผยเรื่องที่ซาหนิงเคยขโมยความลับทางการค้าของโยอัน เรื่องโครงการปี้สุยวัน โยอันก็โกรธจัด และผิดหวังจากการถูกทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในฉากสุดท้าย โยอันกลับมาพร้อมกับอาการคลุ้มคลั่งจากความคลุ้มคลั่งเลวร้าย ซาหนิงพยายามปลอบ แต่เขากลับผลักเธอออก หยิบมีดขึ้นมา และตัดพ้ออย่างเจ็บปวดว่าทำไมเธอถึงใช้ความรักของเขาทำร้ายเขาได้ เขากรีดร้องและกอดร่างของเธอที่สิ้นใจไปแล้วอีกครั้ง ขณะที่ตัวเลขบนศีรษะพุ่งสู่ร้อย ปิดฉากวงจรแห่งความตายที่ยังคงดำเนินต่อไป
เจียงชิงเฉิง ชายหนุ่มในชุดสูทลายทาง เขาไปโต้เถียงกับชายสูงวัย น่าจะเป็นทนายความหรือพ่อบ้าน เรื่องมรดกของเจียงโยอัน โดยอ้างว่าทรัพย์สินที่โยอันมี เป็นของที่ชงชิงมาจากตระกูลเจียง แต่ชายสูงวัยเปิดเผยว่าโยอันได้ทำพินัยกรรมไว้ก่อนตาย โดยยกทรัพย์สินทั้งหมดให้หนานซานหนิงซังหนิงแต่เพียงผู้เดียว ซานหนิงตกตะลึงที่เจียงโยอันอยากฆ่าเธอ แต่กลับยกมรดกให้ เมื่อเจียงชิงเฉิงเข้ามาเพื่อเจรจาเรื่องการโอนทรัพย์สิน เธอโกรธแค้นและไล่เขาออกไปทันที เมื่ออยู่ตามลำพังกับพ่อบ้าน เธอร้องไห้และขอให้เล่าเรื่องในอดีตของเจียงโยอัน พ่อบ้านจึงเผยเรื่องราววัยเด็กอันน่าเศร้าของโยอัน เขาเกิดจากหญิงขายบริการ ถูกทอดทิ้งให้อยู่ในย่านโคมแดง ถูกทารุณกรรม และถูกแม่โทษว่าเป็นต้นเหตุของความตกต่ำ จนกระทั่งแม่ฆ่าตัวตาย และเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร เขาเติบโตมาพร้อมกับเสียงประณามว่าเป็นฆาตกร และเมื่อถูกรับเข้าตระกูลเจียงในฐานะลูกนอกสมรส ก็ยังถูกทารุณกรรม ซานหนิงเสียใจอย่างสุดซึ้งเมื่อรู้ความจริง เธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้เข้าใจเขาเร็วกว่านี้ พ่อบ้านยืนยันว่าเธอคือแสงสว่างและความหวังเดียวในชีวิตของเจียงโยอัน ซานหนิงจึงตัดสินใจขอให้พ่อบ้านเล่าเรื่องราวทั้งหมดของโยอันให้เธอฟัง เพื่อที่จะได้เข้าใจและไถ่ถอนความผิดที่ผ่านมา
ซานหนิงตื่นขึ้นมาในวันเกิดอายุ สิบแปด ปี และตระหนักว่าเธอได้เกิดใหม่อีกครั้ง ขณะที่เธอยังไม่รู้จักเจียงโยอัน เธอตัดสินใจว่าจะไม่ทำเรื่องโง่ๆในอดีตอีก และตั้งใจที่จะใช้ชีวิตใหม่นี้ เพื่อช่วยเหลือโยอันโดยเร็วที่สุด เพราะตอนนี้เขายังเป็นแค่ประธานบริษัทสาขา และความสัมพันธ์กับเจียงชิงเฉิงยังไม่ตึงเครียด เธอวางแผนหลีกเลี่ยงเจียงชิงเฉิง และหาทางเข้าใกล้โยอันด้วยตัวเอง โดยการไปสมัครงานที่บริษัทข้างๆ บริษัทของเขา เพื่อดักรอเขาเข้าออกงาน ในที่สุด เธอก็แกล้งวิ่งออกไปขวางหน้ารถของโยอันและล้มลง ผู้ช่วยของเขาคิดว่าเธอเป็นพวกต้มตุ๋นเรียกค่าเสียหาย แต่ซังหนิงปฏิเสธเงิน เพราะสิ่งที่เธอต้องการคือโยอัน เมื่อโยอันลงจากรถ เธอก็ดีใจที่ได้พบเขาอีกครั้ง แต่สังเกตเห็นว่าตัวเลขความโกรธบนศีรษะของเขาหายไป ทำให้เธอคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในการเกิดใหม่ โยอันสั่งให้ผู้ช่วยพาเธอไปโรงพยาบาล และถอดเสื้อสูทให้เธอใส่ ในรถ โยอันแนะนำตัวเองว่าเจียงโยอัน และเธอก็แนะนำตัวเองว่าซังหนิง แม้เขาจะแสดงความเย็นชา และบอกให้เธอทิ้งเสื้อสูทไปหลังถึงโรงพยาบาล แต่ซังหนิงก็ไม่ย่อท้อ ที่ทำงานหัวหน้ามอบหมายให้ซังหนิงทำงานล่วงเวลา โดยให้เธอไปร่วมนัดสำคัญที่ เค ที วี กับลูกค้า ซึ่งก็คือเจียงโยอัน ซังหนิงรับคำอย่างกระตือรือร้น เพราะเป็นโอกาสอันดีที่เข้าใกล้เขา ที่ เค ที วี ซังหนิงถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มเหล้าอย่างต่อเนื่อง เธอพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากโยอัน แต่เขายังคงนั่งนิ่งเฉย จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเริ่มลวนลามเธอ เจียงโยอันก็ทนไม่ไหว และพูดขัดขึ้นมาปกป้องเธอ โดยตำหนิผู้ชายเหล่านั้นที่รุมรังแกเด็กผู้หญิงคนเดียว
ในไนท์คลับ ซังหนิงพยายามใช้เสน่ห์และความจริงใจ เพื่อเข้าใกล้เจียงโยอัน เธอยอมรับว่าแต่งตัวมาเพื่อเขาและอยากให้เขาชอบ แต่โยอันยังคงเย็นชาและปฏิเสธเธอ เขาแสดงความเป็นเจ้าของโดยการปกป้องเธอจากหัวหน้าที่พยายามลวนลาม และบังคับให้เธอคุกเข่าขอโทษ เขาเหยียบมือหัวหน้าซังหนิงเป็นการลงโทษ ก่อนจะดึงซังหนิงเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มและร้อนแรงกับผนัง เจียงโยอันสะดุ้งตื่นในรถ และตระหนักว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงความทรงจำจากอนาคตหรือความฝัน เขาพบว่าตัวเองย้อนเวลากลับมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่เขากลับมาจากอังกฤษ และยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะได้พบกับซังหนิง ที่ควรจะอีก สี่ ปี โยอันมองเห็นซังหนิงในวัยที่อ่อนกว่า ยืนอยู่ข้างนอก ความทรงจำในอนาคตที่เขาจะสร้างความเจ็บปวดให้เธอ และเหตุการณ์ที่เธอได้รับบาดเจ็บเพราะเขาทำให้เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่เข้าใกล้เธออีก เพื่อปกป้องเธอจากความสกปรกและไม่คู่ควรของตัวเอง แม้จะเจ็บปวดและมีความทรงจำของจูบแรกฝังแน่นอยู่ในใจ เขาก็ทำได้เพียงมองเธอผ่านกระจก ขณะที่รถเคลื่อนห่างออกไป โดยตั้งใจจะเน่าเปื่อยไปคนเดียวในความมืด
หลังจูบกันอย่างดูดดื่ม ซังหนิงกลับด้าน และถูกชายชุดดำบุกเข้ามาจับตัวไป ขณะที่พ่อบ้านโจหมดสติ โยอันสงสัยเมื่อซังหนิงไม่รับโทรศัพท์ จึงรีบกลับบ้านและพบว่าพ่อของเขาเจียงกัวเฉียง อยู่เบื้องหลังการลักพาตัว เขาโกรธจัดและสั่งลูกน้องให้ปิดล้อมเพื่อช่วยเธอ โยอันไปถึงบ้านอีกหลังของพ่อ และถูกบังคับให้คุกเข่า ขอร้องให้ปล่อยซังหนิง พ่อของเขาเปิดวิดีโอให้ดู ซึ่งเป็นภาพซังหนิงถูกมัดและตะโกนด่าทอพ่อของเขา โยอันทนไม่ไหว และขู่ว่าจะฆ่าพ่อถ้าแตะต้องเธอ พ่อของเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พร้อมโชว์รีโมทระเบิด และบีบบังคับให้โยอันเซ็นเอกสารเพื่อออกจากตระกูลเจียง หลังเซ็นเอกสาร โยอันถามหาซังหนิง แต่พ่อของเขาตอบอย่างเย้ยหยันว่า โกดังกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว และแนะนำให้เขารีบไปบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย โยอันคลานออกไปด้วยความสิ้นหวังและโกรธแค้น เมื่อไปถึงโกดังร้าง เขาพบซังหนิงถูกมัดติดกับเก้าอี้ แล้วมีระเบิดติดอยู่ ซังหนิงพยายามห้ามไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ แต่เขาไม่ฟัง โยอานเดินเข้าหาเธอ และสารภาพความในใจว่าการได้เจอเธอทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่จนแก่เฒ่า และบอกว่าการได้ตายไปพร้อมกับเธอ คือความปรารถนาในชาติที่แล้วของเขา ซังหนิงตกใจและตระหนักว่าโยอันเองก็เกิดใหม่เหมือนกัน ทั้งสองเปิดเผยความจริงให้กันและกันด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตา โยอันกอดเธอไว้แน่น พร้อมกับเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นรอบตัวพวกเขา โดยมีความสุขที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าในชาติไหนก็ตาม
เรื่องราวเริ่มต้นด้วยฉากที่ซังหนิง ถูกมัดติดเก้าอี้ในโรงงานร้าง ขณะที่เปลวไฟลุกโชน ก่อนจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งเมือง เจียงโยอันนั่งอยู่ข้างเธอ เขาบอกว่าตำรวจกำลังมา และไม่จำเป็นต้องหนีแล้ว เพราะเขาได้แก้แค้นให้ข้อของเธอแล้ว และทั้งคู่โยอันและซังหนิง สมควรได้รับโทษ ทั้งสองนั่งรอคอยจุดจบร่วมกันในความมืด สามปีผ่านไป เจียงโยอันอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างกระวนกระวายใจ เพื่อรอซังหนิงคลอดบุตร เพื่อนร่วมงานต่างแสดงความเห็นถึงความรักที่เขามีต่อภรรยา แพทย์ออกมาพร้อมกับข่าวดีว่าซังหนิงและลูกสาวปลอดภัยดี โยอันดีใจอย่างยิ่ง และประกาศอย่างตื่นเต้นว่า ผมมีลูกสาวแล้ว เขาเข้าไปในห้องพักฟื้น ถามซังหนิงด้วยความห่วงใยว่าเหนื่อยไหม แล้วบอกว่าลูกสาวมีดวงตาที่สวยเหมือนเธอ เขากุมมือเธอไว้แน่นด้วยความรัก น้ำตาคลอเบ้าและกระซิบคำว่า ซังหนิง ผมรักคุณ เป็นการปิดฉากเรื่องราวด้วยความสุขและครอบครัวที่สมบูรณ์ และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้